สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการทำ quest Harvest Festival นะครับผมของ Serv Landverse กันนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเมื่อคุณทำเสร็จเนี่ยคุณจะได้ตัว costume มันเผานะครับผมซึ่งเป็น costume ที่ดีมากครับผมคือเมื่อฆ่ามอนเนี่ยคุณจะได้ เอช พี ขึ้นมา สาม หน่วยต่อ หนึ่ง ตัวเลยนะครับมันคือปากองุ่นเวอร์ชั่นของฟรีนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับใครมีปัญหาเติมไอออนยากเราขอแนะนำร้านคุณเอ็มรับซื้อไอออนรับเติม Moonstone ขายของแค่ราคาดีถูกกว่าเติมเองหากใครสนใจกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยบอกว่ามาจากเวมีส่วนลดให้ด้วยสำหรับกิจกรรม Harvest Festival นะครับผมในเซิร์ฟ อาร์ แอล นะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่คุณทำได้ทุกวันนะครับผมโดยมันมีรางวัลหนึ่งเนี่ยมันคือ costume มันเผาซึ่งมันจะทำให้คุณตี monster แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งกายภาพและก็เวทมนต์นะครับแล้วก็เมื่อฆ่ามอนนะครับได้ เอช พี คืนมา สิบ หน่วยนะฮะแล้วก็ เอช พี คืนมา สาม หน่วยด้วยต่อหนึ่งตัวนะครับเรียกได้ว่ามันคือคอร์สปากองุ่นที่ฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคอร์สนี้เนี่ยมีอายุจนถึงวันที่สองตุลาเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่านะครับผมส่วนของ quest เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสาม quest ก็คือ quest เปิดหนึ่งอันนะครับผมต่อมาก็คือพวก Daily Quest สองอันนะครับผมแล้วก็พอทำ Daily Quest เสร็จเนี่ยคุณจะเอาตัวคุกกี้ที่เป็นของกิจกรรมเนี่ยเอาไปแลกของได้นะครับผมในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกอ่าคอร์สมันเผานะครับผมมีไข่แรให้แลกนะครับแล้วก็ basic pet scroll อะไรพวกนี้ให้แลกนะฮะเดี๋ยวไปทำเลยดีกว่านะครับผมในการเริ่ม quest นะครับให้คุณมาที่พายอนนะครับผม ก็ save ไปนิดนึงก็ดีเพราะว่าเราต้องเข้าเมืองพายอนบ่อยหน่อยนะครับเมื่อเข้าเมืองพายอนมานะครับให้มาทางด้านขวามือนะครับคุณจะเห็นจุดเขียวๆนะครับข้างใน map ก็เดินขึ้นบ้านมาแบบนี้นะครับเดินใกล้ๆเสือหน่อยนะครับอันนี้เป็น quest เปิดก่อนนะ quest เปิดก็กดนี่ครับผมเข้าร่วมกิจกรรมเข้ารอบกองไฟนะครับผมเขาจะให้หาตัว High Quality Branch ห้า อันนะครับ แล้วก็ตัว Fire Arrow หนึ่ง อันแล้วก็ Tree Root สิบ อันนะครับผมซึ่ง High Quality Branch เนี่ยมันจะมีอยู่สาม map ให้ล่านะครับก็คือด้านขวาของเมืองพายอนหนึ่ง map นะครับด้านล่างของเมืองพายอนอีกหนึ่ง map แล้วก็ขวาล่างอีกหนึ่ง map นะฮะก็คือเป็น map Spore อันหนึ่ง map Willow อันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัว map Bigfoot อันหนึ่งนั่นเองมันคือ map รอบๆเมืองพายอนนั่นแหละนะฮะอ่ะโอเคก็ของผมเนี่ยล่าข้างๆนั่นแหละนะครับผมนี่เลยหน้าตาของ monster กิจกรรมนะผม Harvest Stone Shooter นะครับผมมอนไม่เก่งตีเข้าทีละหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจำนวนมอนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็อาจจะต้องวิ่งบ่อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ Triple Attack เนี่ยมันจะต่อยมิดด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเก็บไม้ไว้เยอะๆหน่อยนะตัว High Quality Bar น่ะมันมีสอง quest ไง quest เปิดใช้ห้าอันนะครับแล้วก็มีอีก quest หนึ่งเป็น quest ส่งอาหารนะครับถ้าสุ่มได้ก็จะใช้อีกห้าอันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เก็บเผื่อไปเลยสิบอันนะครับผมคือเอาจริงอ่ะมันใช้ทุกวันนะครับผมดังนั้นคุณเตรียมเผื่อไปเลยก็ได้ครับผมคุณจะแบบล่าวันเดียวห้าสิบอันเก็บไว้เลยก็ได้ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้แค่สิบอันก่อนละกันนะฮะผงแป้งพวกอ่ามัน potato อะไรพวกนี้ก็เก็บไว้นะผมอันที่มันเขียนคำว่าอีเวนต์น่ะมันคือของ quest เหมือนกันนะครับผมแบบนี้คุณก็เก็บไว้ด้วยเลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ในการทำ quest ทำอาหารนะฮะ หลังจากเราลากกิ่งไม้มาครบสิบอันแล้วนะครับผมคุณก็ไปซื้อลูกธนูไฟนะครับผมก็แนะนำว่าซื้อเถอะนะครับผมอันละประมาณเก้าเซนนี่แค่นั้นเองซื้อมาหนึ่งอันนะฮะมันจะใช้ตัว tree root อยู่สิบอันนะก็แนะนำว่าซื้อเถอะครับคุ้มกว่านะครับอันละประมาณร้อยกว่าเซนนี่นะครับผมเพราะว่าถ้าไปเปิด stamina เองเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาคุยกับตัวเสือนะครับผมแล้วก็กดคุยกับกองไฟนะครับ อ่ะโยนเข้าไปนะครับผมถ้าคุณได้คุกกี้มาห้าสิบอันเนี่ยแสดงว่าทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับ quest เปิดนะฮะ ต่อมาก็คือ Daily Quest อันที่หนึ่งนะครับผม Daily Quest อันที่หนึ่งเนี่ยเดินออกมาด้านขวามือเล็กน้อยนะครับคุยกับนัดคุงนะฮะนัดคุงเนี่ยก็จะสุ่มเมนูอาหารมาให้เรานะครับผมสุ่มหนึ่งในสองอย่างนะฮะก็มันมี baked sweet potato ครับผมกับไอ้ซองพยอนอะไรเนี่ยแหละนะฮะก็สุ่มมานะครับแล้วแต่ว่าวันนั้นจะโดนอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยโดนตัว Baked Sweet Potato ใช่ไหมก็จะใช้ Potato สองอันซึ่งเป็น Potato Event นะครับผมที่เราไปตีมาเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะแล้วก็ Honey สองอัน Honey เนี่ยต้องไปหาเองหรือจะซื้อแถวๆนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวไม้ห้าอันนะครับอย่างที่บอกแหละว่าหาเผื่อมันหน่อยเผื่อมันต้องใช้นะครับอ่ะเราก็ซื้อแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับโอเคอ่ะ เมื่อได้ของครบแล้วนะครับก็คุยกับนัดคุงนะครับนัดคุงเนี่ยเขาก็จะให้ตัว baked potato มานะฮะจากนั้นนะครับนัดคุงก็จะให้เราไปส่งอาหารนะฮะ ซึ่งมันจะมีลูกศรบอกอยู่แล้วนะครับผม เอ็น พี ซี ที่เราจะให้ไปส่งนะครับก็คืออยู่ด้านบนเลยก่อนออกจากพายอนด้านบนนะฮะ เดินเดินเดินไปก่อนนะครับ ปึ๊บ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  เดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆมันจะมีจุดเขียวๆอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวหลงนะครับก็เดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมสาวสวยใส่ชุดฮันบกนะฮะ ก็คุยกับเขานะครับเขาจะให้คุกกี้มายี่สิบห้าอันแต่ถ้าใครเป็น วี พี เนี่ยจะได้เป็นห้าสิบอันนะครับผม จากนั้นนะครับก็เริ่ม quest daily ที่สองนะครับผมคุยกับสาวสวยอีกหนึ่งทีนะฮะเขาก็จะเอาให้ชุดเนี่ยเราไปส่งให้หน่อยนะครับผมก็เป็นพนักงานส่งของนั่นเองนะฮะ วิธีการส่งของ Daily Quest ที่สองเนี่ยก็คือเดินลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ลงมาลงมานะฮะ ต่อ quest นี้ก็ถ้ามี Increase เอ จี ไอ ก็สบายหน่อยนะฮะ ค่อยๆเดินมาดุกดิกดุกดิกดุกดิกมานะฮะ โอเคคุณจะเจอกันนี่ครับมามินะครับคุยกับเขานะครับผมเขาก็จะให้อ่าเราก็จะให้ชุดเขานะครับเขาก็จะให้ตัวฮันบกแพ็กเกจมาหนึ่งอันนะฮะแล้วก็คุกกี้ยี่สิบห้าอันถ้าเป็น วี พี เนี่ยคุณจะได้เป็นห้าสิบนะครับผมโอเคทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นอันจบ Daily Quest นะครับผม Daily Quest อันแรกก็คือทำอาหาร Daily Quest อันที่สองก็คือการส่ง อ่าชุดฮันบกนั่นเองนะครับผมแล้วคุณจะได้นี้มาด้วย ฮันบกแพ็กเกจอย่าทะลึ่งไปกดนะครับเพราะว่ากดปุ๊บคุณจะกลายเป็นแบบใส่ชุดฮันบกทันทีแต่ว่าชุดนี้เวลาใส่คุณจะตีมอนไม่ได้เลยครึ่งชั่วโมงนะครับปิดก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็แนะนำว่าเอาไปโยนทิ้งหรือไปขายทิ้งก็ได้นะครับโอเคต่อมาก็คือคุกกี้ฮาเวดนะครับผมอันนี้เนี่ยเอาไปแลกของได้นะครับวิธีการแลกของเนี่ยก็มาดูที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Harvest Shop นะครับผม เขาก็จะรับแลกของนะครับ อันนี้คือตัว costume มันเผาที่ผมบอกนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ คุกกี้คุณจะแลก costume ได้นะฮะ แลกได้ หนึ่ง อันนะครับต่อหนึ่งเทศกาลนะครับผม ค่ามอน เอช พี บวก สิบ นะครับผม แล้วก็ได้ เอช พี บวกอีก สาม นะครับ ก็อันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่จะใช้ skill นะครับผม จริงๆนักเวทก็ใช้ได้นะ เพราะว่าค่ามอน เอช พี เพราะว่าค่ามอนได้เลือดอะนะครับ ดังนั้นก็แนะนำว่ารีบมาทำตั้งแต่วันแรกๆ แล้วก็รีบแลกไปใช้นะครับ เพราะมันคุ้มอยู่ ส่วนต่อมาก็คือใช้ สี่ร้อย คุกกี้แลกไข่แรนะครับผม อันนี้ก็แนะนำอีกเช่นกันนะฮะ และถ้าเหลือนะครับผม คุณก็เหลือเท่าไหร่ก็มาแลกนี้แล้วกัน ไข่ basic scroll นะครับผม uncommon rare นะฮะ แล้วถ้าเหลืออีกก็ vibranium แล้วกันนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าแลกแล้วนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับ ก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ